พ่อกำลังขับรถอยู่ แม่นั่งหันหลัง พี่ฟิล์มเล่นโทรศัพท์ เฮ้ย ทุกคนกำลังเผลออยู่เลยอะงั้นแอบกินสักไม้หนึ่งละกัน ไม้นี้แหละ หืม
เฮ้ย
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะ
อุ๊ย
เฮ้ย โฟกัส ไม้ลูกชิ้นเสียบปาก สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มอยากกินลูกชิ้นไหมอ่ะ
ก็อยากนะโฟกัส
อืมงั้นเดี๋ยวโฟกัสให้พ่อซื้อให้ไหม
เออ ดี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 
เดี๋ยวนะ
เอาสิ
พ่อพ่อโฟกัสอยากกินลูกชิ้นอ่ะแวะซื้อให้โฟกัสหน่อยสิ
อ่ะได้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 ร้านเดิมนะ
ค่ะ
โอเค
อ่าถึงร้านลูกชิ้นแล้ว ลุงคะเอาลูกชิ้นสิบไม้ค่ะ
จ้า
มาแล้วพี่ฟิล์ม้
โอ ซื้อมาเยอะมากเลยโฟกัส
อ่าแล้วปิดประตูก่อนนะ
โอเค โอเคนี่วางนี่วางนี่เลยวางนี่เลย
พี่ฟิล์ม น่ากินไหมพี่ฟิล์ม
น่ากินมากเลยโฟกัส
อืม
อืม
อ้าวโฟกัสซื้อลูกชิ้นเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะพ่อ
เพราะว่านะลูกชิ้นน่ะอย่าเพิ่งกินบนรถเลยเก็บไปกินที่บ้านดีกว่า
โอ้พ่อคะแต่โฟกัสหิวแล้วว่าโฟกัสขอกินไม้หนึ่งได้ไหมอ่ะ
มันไม่ได้ไม่ได้โฟกัสเพราะว่าอย่าเพิ่งดีกว่าอดใจนิดเดียวเนี่ยถึงบ้านแล้ว
ไม้เดียวได้ไหมอะคะพ่อ
กินที่บ้านดีกว่าอันตรายเชื่อพ่อเหอะ
ก็ได้ค่ะพ่อ
อ่าโอเคอย่าเพิ่งกินนะอย่าแอบกินนะโอเคป่ะโอเคเดี๋ยวพ่อรีบขับแล้ว
ค่ะ โอ้ยโอ้ยหิวอ่ะ พี่ฟิล์ม
หืม
เมื่อไหร่เราจะถึงบ้านนะโฟกัสหิวไม่ไหวแล้วอ่ะ
อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว
โอ้ ก็ขอกินสักไม้หนึ่งได้ไหมพี่ฟิล์มไม้หนึ่งคงไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยจะดีเหรอโฟกัส พ่อบอกว่าอย่าอย่าเพิ่งกินน่ะ
นะพี่ฟิล์ม
โอ้ยอย่าเพิ่งเลยโฟกัสรอให้ถึงบ้านก่อนดีกว่า
โอ้โฟกัสหิวไม่ไหวอะเมื่อไหร่จะถึงบ้านเนี่ยพี่ฟิล์ม
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ่ะก็ได้พี่ฟิล์ม เมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย พ่อกำลังขับรถอยู่ แม่นั่งหันหลัง พี่ฟิล์มเล่นโทรศัพท์ เฮ้ย ทุกคนกำลังเผลออยู่เลยอะงั้นแอบกินสักไม้หนึ่งละกัน ไม้นี้แหละ อืม อืม อร่อยอะ อร่อยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะ
โอ๊ย
เฮ้ย โฟกัส ไม้ลูกชิ้นเสียบปาก พ่อแม่โฟกัสโดนไม้ลูกชิ้นเสียบปากอะ
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย เป็นไรอ่ะ
โอ๊ย
เนี่ยพ่อไม้ลูกชิ้นน่ะเสียบปากโฟกัสอะทะลุเลยเนี่ย
เอ้าโฟกัสพ่อบอกจะไปกินไงลูกชิ้นน่ะมันอันตราย โหแล้วเป็นอะไรมากไหมน่ะ
เนี่ยดูดิพ่อไม้ลูกชิ้นน่ะทะลุแก้มโฟกัสเลย
บอกว่าอย่าเพิ่งกิน เนี่ยพ่อเบรกแรงก็จะเป็นอย่างเงี้ยเอาไงดีพี่ฟิล์ม
พ่อพิมพ์ว่างั้นเรารีบพาโฟกัสไปโรงพยาบาลดีกว่า
เอาไปไปทนหน่อยนะลูก เอาเดี๋ยวพ่อรีบไปเลย